ใครยังไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2จงแสดงว่า ผล สรุป ต่อไปนี้ สมเหตุสมผล มาดูเหตุ เหตุบอกว่าข้อที่1 P แล้ว Q แล้ว R ข้อที่2นิเสธ Q หรือ P ข้อที่3 Q และผล ก็คือ R อันนี้อาจารย์จะแสดงให้ ดู2วิธีก็คือการอ้างเหตุผลแล้วก็การพิสูจน์แบบการหาข้อขัดแย้ง อาจารย์จะเชื่อมเหตุด้วยและทั้งหมด เหตุมี3ข้อ ดังนั้นอาจารย์ก็จะได้ว่าอะไรลูก P แล้ว Q แล้ว R เชื่อมด้วยและ นี่ก็เป็นนิเสธ Q หรือ P และอะไร และ Q สิ่งที่ได้คือ R วิธีที่1จับคู่ก่อนเลย ขอดึงมาก่อน P และ Q แล้ว R และนิเสธ Q หรือ P และ Q แล้ว R อาจารย์จะต้องจับคู่ก่อน อาจารย์ขอจับคู่2กับ3 2กับ3อาจารย์ก็จะได้ว่า นิเสธ Q หรือ P และ Q ไปดูกฎ อ้าว กดผิด ไปดูกฎ ไปดูกฎ ใช้กฎข้อไหนดีคะ ที่มีหรือกับและ นี่ข้อที่ 25 ถูกต้องไหมคะ ข้อที่ 25 ข้อที่ 25 บอกว่า P หรือ Q และนิเสธ P สิ่งที่ได้คือ Q ก็มาดูของเรา ของเราคือนิเสธ Q หรือ P และ Q ก็มาดู ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมอง P ของเขาเป็นนิเสธ Q ของเรา มอง Q ของเขาเป็น P ของเรา ถูกต้องไหม ตัวนี้ก็จะเป็นมอง P ของเขาเป็นนิเสธ Q นิเสธของนิเสธ Q ก็จะกลายเป็น Q ถูกต้องไหม สิ่งที่เขาได้คืออะไรลูก สิ่งที่เขาได้คือ Q Q ของเขาคืออะไรของเรา คือ P ดังนั้นเราจะได้มาได้ P ออกมา ถูกต้องไหมคะ ทีนี้หนูก็ P เนี่ยไปจับคู่กับอันที่เหลือ จับคู่กับอันที่เหลือ คือจับคู่ มันจะกลายเป็น P แล้ว Q แล้ว R และ P ถูกต้องไหม อาจารย์ขอลบอันนี้นะลูก ก็มาดูว่าจะใช้กฎข้อไหน ที่มันมีและ กับมีถ้าแล้ว มีและถ้าแล้ว วิธีการมอง หนูมองสามารถมองตัวนี้เป็นก้อนใหญ่ๆได้นะลูก มองเป็นตัวเดียวได้ ดังนั้น อันนี้ก็จะเป็นถ้าแล้ว ตัวนี้ก็จะกลายเป็นและ หนูก็ไปดูว่าและกับถ้าแล้วอ่ะ ตรงกับข้อไหน นี่ และกับถ้าแล้ว และกับถ้าแล้ว ไม่มีนิเสธ แสดงว่ามันจะต้องเป็นผลตามเหตุ ผลตามเหตุข้อที่ 22 ข้อที่ 22 คือ P แล้ว Q และ P สิ่งที่ได้คือ Q ของเราคืออะไรลูก ของเราคือ P แล้ว Q แล้ว R และ P เวลามองเราก็มอง P เป็น P เรามอง Q ของเขาเป็น Q แล้ว R โอเคไหม แล้วมอง P เป็น P สิ่งที่เขาได้คือ Q Q ของเขาคืออะไรของเราคะ Q ของเขาคือ Q แล้ว R ของเรา Q แล้ว R ตรงนี้หนูก็จะได้ Q แล้ว R โอเคไหมคะ สิ่งที่หนูได้ Q แล้ว R แต่สุดท้ายแล้ว หนูอยากได้ R หนูจะทำยังไง หนูก็มาดูว่าหนูจะสามารถจับคู่กับคู่ไหนได้อีกไหม ให้ผลออกมาเป็น R ซึ่งอาจารย์เห็นแล้วว่า นี่ อาจารย์จะเอามาจับคู่กับ Q อีกรอบหนึ่ง Q อีกรอบหนึ่ง อาจารย์ก็จะได้ว่า Q แล้ว R และ Q ถูกต้องไหมคะ แล้วอาจารย์ก็ใช้กฎข้อเดิมของอาจารย์ก็คือแจงผลตามเหตุ แจงผลตามเหตุบอกว่า P แล้ว Q และ P จะได้ Q สิ่งที่เรามีเราเอามาเทียบเราคือเป็น Q แล้ว R และ Q ก็ดูว่า P ของเขาคืออะไรของเรา P ของเขาคือ Q ของเรา ถูกต้องไหม Q ของเขาคือ R ของเรา ตัวนี้ P ของเขาคือ Q ของเรา เขาได้ Q ดังนั้นเราจะได้ R สิ่งที่เราได้ตรงนี้ก็คือ ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้กฎเพื่อที่แสดงให้เห็นว่าเหตุ3เหตุนี้สามารถ ให้ผลเป็น R ได้ นี่ อันนี้คือข้อที่2ซึ่ง อาจารย์จะมาให้ทำ วิธีที่2ก็คือวิธีการหาข้อขัดแย้ง วิธีที่2อาจารย์ขอดึงโจทย์มานะ วิธีที่2จับ ไม่ได้จับคู่วิธีที่2คือสมมุติให้ค่าความจริงมันเป็นเท็จถูกต้องไหมคะ เป็นเท็จ สีดำดีกว่าเป็นเท็จซึ่งการที่มันเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีแค่วิธีเดียว มีแค่กรณีเดียวคือกรณีข้างหน้าเป็นจริงแล้วข้างหลังเป็นเท็จ สิ่งที่ได้ค่าความจริงของ R เป็นเท็จ เชื่อมด้วยและ3อัน ค่าความจริงเป็นจริงดังนั้นทั้งหมดก็จะมีค่าความจริงเป็น จริง ถูกไหมคะหนูก็จะได้ค่าความจริงของ Q ไปเลยลูก เป็นจริง ทีนี้มาเชื่อม อันที่2มันคือค่าความจริงของ นิเสธ Q หรือ P ถูกต้องไหมคะ อันนี้เราได้ค่าความจริงของ Q มาแล้ว Q ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนิเสธ Q ก็จะมีค่าความจริงเป็น เท็จ จากตารางกรณีที่มันเป็นจริง กรณีที่มันเป็นจริงนะเชื่อมด้วยหรือแสดงว่าจะต้องมี อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีค่าความจริงเป็นจริงถูกต้องไหมคะหนูมี Q เป็นเท็จแล้วอยากให้ค่าความจริงตรงนี้เป็นจริงดังนั้น P ของหนูมีค่าความจริงเป็นจริง ตัวนี้ก็คือเป็นจริง ทีนี้อันสุดท้ายอันนี้คือ หนูจะต้องมาแยกมา2อัน เพราะตัวนี้คืออะไรลูก P แล้ว Q แล้ว R ถูกต้องไหมคะได้ค่าความจริงของ P แล้วอยู่ตรงนี้ ถูกต้องไหมลูกอันนี้แยกเป็น Q กับ Q กับ R Q มีค่าความจริงเป็นอะไรลูก Q มีค่าความจริงเป็นจริง R มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหม ดังนั้นตัวนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่จริงแล้วเท็จ ตัวนี้ต้องมีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นเท็จ แต่ตรงนี้ของเรามีค่าความจริงเป็นจริง ทำให้เกิด ข้อขัดแย้ง ถูกต้องไหมคะ ทำให้เกิดข้อขัดแย้ง จากที่เราสมมุติให้ค่าความจริงตัวนี้เป็นเท็จ ก็แสดงว่าตรงนี้มีค่าความจริงเป็นจริง เมื่อค่าความจริงเป็นจริง เราก็สามารถสรุปได้ว่ามัน สมเหตุสมผล